นี่โอ้โหโอ้โห มาละมาด้วยความแค้นมาด้วยความแค้นนาย นายอืม แค้น มาด้วยความแค้นไปไปเฮ้ยลุงนี่ไม่เร็ว ลุงนี่โอ้โหเฮ้ยตัวนี้ไหวป่ะเนี่ย เมื่อบอสมาเจอกัน นายเราชอบลุงนี่มาก ระเบิด อ๋อไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายก็ได้นี่หว่า เจ๊ เจ๊ เจ๊ไปไหนเจ๊ไปไหนเจ๊ มิเนว่า สวัสดีครับผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ ใครที่กำลังเบื่อเบื่อแล้วก็หาเกมเล่นฟรีในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับวันนี้ผมมีเกมมาฝาก เป็น beta นะครับเกมโหมดเล่นหลายคนที่จะแถมมาพร้อมกับ Resident Evil ภาคใหม่ Resident Evil แปด นะที่ชื่อว่า Re:Verse โดยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งจากเครื่อง PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า แล้วก็เปิดให้เล่นไม่ได้ตลอดไปนะครับเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับวันที่แปดเมษายนไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายน โดยเขาเขียนว่าหนึ่งเกมเล่นได้สูงสุดหกคนนะครับแล้วก็เข้าใจว่าต้องการ PlayStation Plus ในการเล่นด้วยนะ ความเด่นอันนึงก็คือ Resident Evil แปด เขาจะเป็นภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้น Re:Verse ก็เป็นภาษาไทยด้วย ชอบจริงๆเลยนะครับเวลาที่เกมเป็นภาษาไทยเนี่ย ไปลองเล่นกันเลยครับผม คลิปนี้สนับสนุนโดยมูมอแอปซื้อของออนไลน์ที่มีสโลแกนว่าซื้อไปได้ลดแชร์ไปได้รับ สนใจคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรกได้เลยครับ วิธีการเล่นก็ง่ายมากเลยนะครับจริงๆแล้วนะก็คือ ไล่ยิงกันแล้วก็เก็บของนะก็จะมีตั้งแต่กระสุนแบบนี้นี่กระสุน อ้าวเก็บกระสุนโอเค แล้วก็ถ้าเกิดเราพลังลดก็เก็บยา เหมือนกับเล่น อาร์ อี ปกตินะแต่มันจะมี พวกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแวบๆปะอ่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 ะ อ่ะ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  อะไรคือการยิงแล้วมันไม่โดน เยี่ยม แล้วก็จะมีพวกเก็บเอ่อ คล้ายๆกับเป็นอาวุธชีวภาพนะครับ ถ้าเกิดเราตายไปแล้วอ่ะมันจะเปลี่ยนร่าง ให้เราเป็นสัตว์ประหลาดเฮ้ยเสียงเสียงมาแล้ว โอ้แล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยเราจะมีสองร่างนะตอนนี้เรากลายเป็นนอนละ กลายเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ ก็ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการ บวกคนอื่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราไปเก็บพวกสารเคมีได้อะ ไอ้ ร่างน้อนอะมันจะแข็งแรงกว่านี้นะ <laughs> สนใจน้อนหน่อยโธ่ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จัดอันดับนะ ใครได้อันดับสูงที่สุดนะ ก็จะมีเวลาจำกัดเป็นรอบๆไป จริงก็เรียบง่ายทีเดียวนะ เหมือนกับ เป็นโหมด โอ้โอ้โห โอ้โห นี่ไง พลังผมลดนะ อันตรายละ ก็ต้อง ไปหายา น่าจะเป็น feeling เหมือนแบบโหมดแถมนะครับใน Resident Evil Village เฮ้ยนาย ขอบคุณมากจากคิว โอ้ การบังคับนอกจากจะมีเล็งยิงปกติแล้วเนี่ย มันก็จะมีแบบ สไลด์ตัว เฮ้ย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  โอ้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  กลายเป็นนอนไปแล้ว ไป ไปบวกพวกอันนี้กันดีกว่า เนี่ยครับ มันจะมีคล้ายๆเป็น สารเคมีนะ ถ้าเกิดเก็บก่อนเราจะตายเป็นนอนเนี่ย เราก็จะเป็นสัตว์ประหลาดที่ร่างสูง โอ้ ร่างสูงกว่านี้ แล้วมันจะมี skill ด้วยนะเนี่ย ตัวหนึ่งจะมี skill กด อาร์ หนึ่ง กับ แอล หนึ่ง นะครับ ใช้ skill ได้สองอย่าง อ้าว แมวนูนที่หนึ่ง เป็นไปได้อย่างไร ไป โอ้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  โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปละ ไปละ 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 โอ้ อืม ใครสนใจอยากลองเล่นก็โหลดได้ฟรีเลยนะครับ มันไส้เฟ้ย มันไส้ เห็นไหมมันจะมีแบบ สัตว์ประหลาดแบบ ที่แบบ ไม่ได้หน้าตาเหมือนผมอะคือสัตว์ประหลาดเก่งกว่านะ โอ้ คือเขาไปเก็บสารเคมีมานะ ใครสนใจจะโหลดนะครับ ก็สามารถไปโหลดได้นะ ผมโหลดจาก Play เนี่ยเนี่ยจากสารเคมีละ โหลดจาก PlayStation ห้า นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า Play สี่ คิดว่าน่าจะมีเหมือนกันนะ โหลดได้เหมือนกัน ก็เป็นโหมดออนไลน์เท่านั้นนะครับ เฮ้ย ไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ โกรธเห็นไหม เราก็จะได้เป็นแบบ จัดไป เจ๊ต้องตัด เจ๊ไม่โดนเลยฟะ เจ๊มันวิ่งหนีได้ยังไงเนี่ย ยอมซะเถอะ ยอมโดนตายซะเถอะ ตาย โอ้โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ยิงสัตว์ประหลาดโอ้เซ็ง โอเค headshot อะรู้จักเปล่า แขน อะไรเนี่ย โอ้โอ้โหมัน one shot one kill เลยเหรอ โอ้ กระสุนกระสุนไอ้ยมันไม่รู้ตัว เอดาวองว่าเอดาวอง เอดาวองเป็นน้องนอนนอน เยี่ยม เฮ้ยนายนายโดนเราต่อยด้วยพลังวิเศษ อ้าวทำไมล่ะ เป็นนอนละนอน แต่ไม่ไหว ที่หนึ่งเลยเนี่ยคนเนี้ย <laughs> ทำไมปืนสะบัดเหลือเกิน เออ เอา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  โอ้พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยทำยังไงดีกระสุนหมดเดี๋ยวนะ จะไปหากระสุนที่ไหนนะครับ เออ เฮ้ยนายอ๋อเราใช่ลืมไป เฮ้ย ลุงนี่ลุงนี่น่ากลัวมากโอ้พระเจ้าช่วย ถอยก็อ้าวกลายเป็นนอนไปแล้วนอน มา ก็พอตายก็เริ่มกันใหม่ เพราะนั้นมันก็จะมีสองอันนะนะอันหนึ่งก็คือตอนเป็นคนเนี่ย ก็เก็บกระสุนนะครับแล้วก็ ระหว่างที่เดินไปก็พยายามหาสารเคมีด้วยนะ พอเราตายเป็นสัตว์ประหลาดจะได้แบบว่า มีพลังสูงไม่ได้เป็นนอนแบบ ร่างเบื้องต้นเบเบ นี่ ได้แคปซูลไวรัสมาอันหนึ่งละโอ้ หมดเวลาซะแล้วห้านาทีนะครับรอบหนึ่งโดยประมาณนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ไปโหลดกันได้เลยนะครับที่ เอ่อ PlayStation Store นะโหลดฟรีนะครับผม
ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะครับเพียงเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้น หรือว่าสามารถโดเนทมาก็ได้นะครับตามบัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรกท่านผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าลุงแมวก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยมาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปครับ ขอขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ